ก็โอเคนะครับเพื่อนคนคลิปนี้นะผมก็จะมาแชร์วิธีการขุด ตัว nicehash แล้วกันนะ โดยใช้โปรแกรม t-rex miner จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิจายพิสตูดิโอ Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ตัว t-rex miner นะมันออกอัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน 0.25.12 เวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าตัวโปรแกรมขุดเนี่ยมันปลดล็อกนะอยู่ที่ 79%ขึ้นไปแล้วกันทีนี้เนี่ยในฝั่งของคนที่ใช้เป็นสายเขียวนะการ์ดรุ่น LHR ที่เป็นสายเขียวเนี่ยก็จะเหมือนได้ประโยชน์มา ประมาณนึงเลยนะ ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะ ก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่แบบว่าขุดอยู่นะแล้วก็ใช้โปรแกรม nicehash ซึ่ง nicehash เองเนี่ยเขานะไม่ได้เรียกว่า ไม่สนับสนุนตัว t-rex miner เขาบอกว่ามันเป็น scam นะ แต่เราเองเนี่ยเป็น user เนาะเราก็อยากจะใช้คนที่ใช้ nicehash แล้วก็อยากจะใช้ t-rex miner นะก็ลองตามมาดูกันนะ ผมเองทำเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยทำสดๆแล้วกันเนาะ อาจจะผิดพลาดประการใดไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าโดยปกติผมไม่ได้ใช้ nicehash นะอ่ะ ก็ลองมาดูกันที่หน้าจอเลยนะ ผมเองเนี่ยก็ทำการรีโมทเข้ามาในเครื่องคอมของผมนะ พอดีต้องขอโทษด้วยนะ ผมเองไม่ได้เอาตัวการ์ดที่เป็น LHR เนี่ยมาใส่นะ จะบอกว่าไม่ใช่ LHR มันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าตัว 3060 มันก็เป็น LHR นั่นแหละนะ แต่เป็น LHR V1 นะครับ อันนี้นะเป็นข้อจำกัดของตัวนี้ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดกรณีที่มันเป็น t-rex miner 0.25.12 เนี่ย ถ้ามันรันได้นะ ก็ถือว่าจบนะ เพื่อนๆก็โหลดตัวโปรแกรมมานะครับ อันนี้เนี่ยผมทำการอัปเดตไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก็กดไปที่ลองกดดูก่อนนะ ผมเองยังไม่เคยนะ NB Miner นะ นี่นะ ซอสเนี่ยมันเป็นอันนี้นะเวอร์ชัน40.1 นะครับ detail ไหนกดดู detail ดิ install เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้นะ จุด 3 จุดนะครับ แล้วก็กด show internal นะครับ พอมันขึ้นอย่างนี้มาเนาะ ลองอันนี้ดูนะ เนี่ยนะ 17 เดือน 4 นะ เพิ่งลงไปเลยนะครับ NB Miner นะ เนี่ยเราก็ลองเอา T-Rex นะมาแทนมาดู นะครับ ก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ไปนะครับ ทีนี้ก็พิมพ์ t -rex นะ t-rex miner นะครับ เรียบร้อย ทีนี้นะก็เข้าไปอันแรกนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็เลื่อนลงมานะ มาดาวน์โหลดนะครับ ก็ปิดแอนตี้ไวรัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปเลยนะ ว่าเวลาดาวน์โหลดเนี่ยให้ใช้ Microsoft Edge แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ ผมขอ copy ลิงก์ไปก่อนนะครับ C นะ เปิด Edge นะครับเนี่ยนะ Microsoft Edge เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ทำการวางลิงก์ลงไป กด Enter ไปเลยนะครับ โหลด T-rex miner กัน นี่นะ ก็โหลดตัว win นะครับ .zip นี้เรียบร้อย พอโหลดเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ทำการ extract ไฟล์นะครับ เปิดนี่นะ เปิดไฟล์เข้าไปเนาะ เจอ T-rex นะครับ ก็ extract แค่ T-rex ออกมานะ ก็ทำการดึง T-rex ตัวนี้นะครับ ออกมานะ มาใส่ในโฟลเดอร์ nb miner win วางปึ้งลงไปนะ มันก็จะ extract T-rex ออกมานะครับ ทีนี้ให้แก้ชื่อนะ ให้เรา backup ตัวนี้ไว้ก่อนนะ แก้ชื่อมันนะว่า backup นะครับ จากนั้นก็แก้ชื่อ t-rex miner ว่า nb miner แทนนะครับ พิมพ์เลยนะ nb miner แต่หน้าตาเองมันไม่ใช่ อ่ะ ทีนี้นะ เรียบร้อย แล้วเรามาลองรันกันดูนะ ขุดอะเปล่า เราอะเนี่ยนะ กดไปที่แดชบอร์ดแล้วก็กดรันเลย <laughs> เรียบร้อย มันรู้เว้ยว่าเราปลอมว่ะ <laughs> โอเค ก็รันด้วยวิธีนี้นะ ไม่สำเร็จเฉยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู มาลองกันใหม่นะ อ่ะ ผมก็จะขอเข้ามาในโฟลเดอร์ nicehash miner แล้วก็ miner plugin อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเอามาใส่แทน raw miner ดูนะ เห็นนะ ก็วาง nb miner ไม่ใช่ nb นะ อันนี้คือ t-rex นะ ดูไอคอนมันนะ แล้วก็แก้ชื่อ nb miner นี่ที่จริงคือ t-rex นะว่า raw miner นะครับ ลองทับไปดูนะ ขุดเลย ทีนี้นะ ก็มาเซตใน benchmark อีกนิดนึงนะครับ ไปปิดนะ นี่นะ nb มัน unstable เราก็ปิดมันไป มันจะไม่เหลือใครแล้วนะ มันก็จะเหลือ dagger ตัวแรกนะครับ ก็คือตัว excavator นะครับ ปิดมันไว้ด้วยนะ มันจะได้เหลือแค่ตัว raw miner นะ เราลองรันดูนะ ปิ้ง นี่ไม่ได้ว่ะ ก็เอาเป็นว่านะ เท่าที่ลองมานะ <laughs> มันไม่สำเร็จหรอกนะ ถ้าเราจะใช้วิธีเอาไฟล์ไปแทนนะ เพื่อนๆก็ลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าใครใช้ nicehash นะครับ ผมลองให้ดูแล้วนะว่ามันไม่ work นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวชุดคำสั่งจริงๆเนี่ย t-rex miner เขาใช้ชุดคำสั่งไม่ได้เหมือนกับตัวโปรแกรมพวกนี้นะครับ มันก็เลยเป็นที่มานะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย เอาเป็นว่าถ้าจะเอาง่ายสุดๆนะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ก็ไปโหลด t-rex miner นี่แหละเนาะ แล้วก็ทำการ extract ไฟล์นะครับ extract ออกมาเลยนะ แล้วก็ เก็บไว้ผม extract ออกมาอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้พอ extract เสร็จนะ เราก็มาทำการแก้ไขชุดคำสั่งไปนะครับ เอาให้มัน เข้ากันได้นะ กับตัว nicehash แล้วกันเนาะ แต่ทีนี้นะมันก็ ถ้าเป็นทำวิธีนี้เนาะ ผมว่าก็ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่เรา มาขุดเป็นแบบขุดตรงนะ ไม่ต่างกันเลยนะ เพราะว่าเราก็ต้องคีย์คำสั่งอยู่ดีนะครับ จริงไหม มันก็เปลี่ยนเหรียญก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำให้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ทำให้นะ แต่จะบอกให้ฟังว่ามันก็ จะมาทำอย่างนี้ทำไม เว้นแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะ สะสมใน Nicehash เนาะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเนาะ โอเคนะเพื่อนๆ พอเพื่อนๆ extract ไฟล์ออกมาเรียบร้อยนะ ก็มาเปิดตัวอันนี้แล้วกันเนาะ eth ethermine นะครับ แก้ไขไอตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ คลิกขวา edit นะครับ เปิดมันขึ้นมาเนาะ ทีนี้ก็ตัว pool นะ นี่นะ หลัง ตัวลบ o นะครับ ตัว pool เนี่ยก็แก้หลัง slash slash อันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ พิมพ์ตามไปเลยก็ได้นะครับ dag นะ ก็คือพิมพ์ว่า dagger นะครับ dagger dagger hashimoto hashimoto .hk นะ นี้ไปขุดเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงนะครับ .nicehash นะครับ .com เสร็จแล้วก็เพื่อนๆใส่ colon นะครับ แล้วก็พอร์ตเนี่ยเป็น 3353 นะครับ อันนี้เลยนะครับ ทีนี้ตัวลบ u นะครับ เพื่อนๆก็ copy ไม่ใช่ copy ลบมันทิ้งนะ แล้วเดี๋ยวไป copy จากในโปรแกรม nicehash นะครับ ตัวนะ กดผิดกดถูกอีกแล้ว นี่นะ ก็มันก็จะอยู่ใน session <laughs> มันอยู่ในตรงนี้นะ อยู่ตรงเฟืองนะครับ ไปจิ้มเฟืองแล้วก็ general นี่แหละนะ มันจะมี wallet address อยู่นะครับ เพื่อนๆก็ copy ตัวนี้ไปนะครับ copy ปุ๊บเรียบร้อย ทีนี้ก็เอามาวางแทนตัวเนี่ยนะ หลังลบ u นะครับ วางเปี้ยงลงไป แค่นี้นะ จะใส่ชื่อ worker ก็ได้นะ ว่าผมใช้ว่า PC home เหมือนเดิมคืนนี้นะ กด save ได้เลยนะครับ หรือจะตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ อันนี้นะ Ethermine อันนี้เป็นอันใหม่แล้วนะครับ เนี่ยนะ แก้ไขเรียบร้อยนะ ตอน3โมงก็คือตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อมันก็ได้นะ eth nicehash นะครับ nicehash โอเค แล้วรันเลยนะครับ เปี้ยงเรียบร้อย จบนะครับ เนี้ย run ได้ run ผ่านแสดงว่าเดี๋ยว น่าจะ run ได้แล้วแหละนะ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ ทีนี้ถ้าใครจะเซต ให้มันล็อกคอคอกอะไรเงี้ยครับ ก็ใส่ชุดคำสั่งพิเศษ ให้มันเข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆเนาะ ก็เหมือนขุดตรงนี่แหละเนาะ แต่แค่ใช้ pool เป็นของ nicehash นะครับ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันได้ขนาดไหนเนาะ <laughs> จริงๆก็คิดว่าน่าจะไม่ได้หนีกับ lolMiner นะครับ คิดว่า ตัวนี้เนี่ยน่าจะปลดล็อก LHR V1 เนี่ย ตัว 3060 ของผมเนี่ยน่าจะได้สัก ไม่เกิน 40 นะ 39 40 อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ โอเคเนี่ยนะแรงขุดก็เริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คในแอปก่อนนะว่าขึ้นหรือเปล่า เนี่ยนะเพื่อนๆมันก็ขึ้นเหมือนกับที่เราเคยทำกันเนาะ calibrate เรียบร้อยนะครับ มันบอกว่า target นี่อยู่ประมาณสักน่าจะปลดล็อกได้สัก 38.7 นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมันวิ่งอยู่ 20 นะเดี๋ยวมันก็คงปลดค่อยๆปลดนะครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวแรงขุดน่าจะค่อยๆขึ้นนะครับ โอเคเนี่ยนะแรงขุดมันก็ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็วิ่งอยู่ 77 นะครับโหขึ้นอีก 78เห็นนะมัน report ออกมาเนี่ยก็ตัว 3060 ผมนะก็วิ่งอยู่ 38 นะครับ จริงๆก็ควรจะต้อง เอา A 2000 ออกนะครับ เราไปขุดเครื่องอื่นเนาะแล้วก็ไอตัว 3060 จะได้ลง driver ปกติได้นะครับ อันนี้ผมพอดีผมไม่มีคอมเหลือนะ ก็เอาประมาณนี้แหละเนาะ LHR ปลดล็อกก็ได้อยู่ที่ 79.2 นะครับ ประมาณนี้เลย มา ก็เดี๋ยวผม เดี๋ยวนะผมจะเปิดให้ดูในตัวแอป nicehash นะครับ มันก็จะขึ้นมาเนาะว่า เฮ้ยเรา มีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งนะ จะเป็นแบบ unmanaged นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน้าจอนะครับ นี่นะ อุ๊ยกลับด้านไปเนี่ย นี่นะเพื่อนๆ unmanaged นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัวเครื่องที่ผมเปิดอยู่นะ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าขุดได้เนาะ มาสรุปท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ มา ทำให้ดูแล้วกันเนาะวิธีการที่เราจะเซตขุดตัว t-rex miner นะ เอาไปขุด nicehash นะครับ ก็อาจจะต้องคีย์คำสั่งแยกนะครับ เพราะว่าตัว nicehash เองเขาไม่ได้รักกับ t-rex miner นะ <laughs> คนที่คือ user อย่างเราเนี่ยก็จะเหมือน เรียกว่าเสียเปรียบหรอ ก็ไม่เชิงนะเขาไม่ได้รักกันแล้วกันเนาะ ทีนี้เนี่ยพอเขาตัด t-rex miner ทิ้งคนใช้ nicehash ขุดเนี่ยก็จะมีปัญหาว่า เอ้ย เราจะปลดล็อกให้มากขึ้นเนี่ยทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสมากเนาะ ก็เพื่อนๆรอ ก็เอา lolMiner นะ ไปทับแทนก็ได้นะlolMiner มันก็ขุดนิ่งดีนะครับ ของใครที่ใช้ ตัว Nicehash อยู่นะไปอัพเป็น lolMiner แล้วก็เปิดขุดแค่ lolMiner เอามาขุด daggerhashimoto ก็ได้ หรือถ้าใครจะใช้วิธีนี้นะก็ต้องทำแบบที่ผมว่าแหละนะก็เอา ชุดคำสั่งที่ผมว่านะไปแก้เรียบร้อยแก้ปุ๊บก็ขุดได้เลยนะครับขุดได้เหมือนกันแต่จะสูญเสียความเป็น nicehash ตรงที่ว่าไม่สามารถ เปลี่ยนอัลกอริทึมได้นะมันก็ต้องมาเปลี่ยนมือเหมือนขุดตรงนะก็เอ้ย อย่างนี้ไปขุดตรงดีกว่าไหมนะ โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับท้ายคลิปขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับขายแท่นเหล็กพาร์ทบูดแล้วก็อุปกรณ์ทำแท่นแล้วกันนะพวก riser อะไรเงี้ยครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆไปอุดหนุนกันด้วยนะครับส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบแท่นให้นะทักหาน้องๆได้เลย Line Official นะของ ipitch Studio ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันโอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม